มาพี่น้อง ชุด ใบพัดบอกแผ่นเพจ แผ่นเพจนี้ใช้ใช้ได้กับ ทั้งมอเตอร์โตชิบะและมอเตอร์ แอล จี นะ แบบไหน ถ้าถ้าเป็นใบร้อยยี่ เป็นใบยาวร้อยยี่สิบเซนนี่มัน ตัวใบพัดนี่มัน สามพันหกร้อย นะ ก็จะมีลงยูริเทนไปให้ แบบนี้ เราให้ลงยูริเทนให้ แล้วก็ ตัวแผ่นเพจนี้ก็ ลงสีกันสนิมให้ ตัวนี้ใส่ใส่ได้ทั้งมอเตอร์ แอล จี และโตชิบะนะถ้าใคร ใครมีมอเตอร์ตัวไหนก็แจ้งมา ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็น แอล จี มันไม่มีน็อตขันเด้อ พอเราเจาะตัวนี้ปุ๊บ ดอกสะบันดอกใหญ่ มันจะเข้าแกนนี้ได้อยู่ แล้วให้พี่น้องไปเจียตัวนี้ออกอีกนิดนึง มันจะมีบ่าค้ำมันเนี่ย แล้วเอาตัวนี้สวมลงไปแล้วก็เชื่อมเชื่อมบ่า ตัวนี้ใส่กับแผ่นเพจนะถ้าเป็น แอล จี นะ ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันใหญ่ใหญ่นักหนักเลยพี่น้อง แอล จี เนี่ย ได้ไฟอยู่เหมือนกัน ได้ไฟอยู่ตัวนี้ แต่ว่าใหญ่มาก ใหญ่เบลอเบลาเลย ถ้าใครมีใช้ได้เหมือนกันเออ เพีย เกือบสิบโลบ่ ปัดปัดปัดตัว โอ้หนัก นี่นะครับ สี่พันหกร้อย บาท เป็นใบพัดร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเซนถ้าเป็นใบร้อยสิบก็ สามพันหก สามพันเจ็ด นะ ไอ้ สองอย่างนี้บวกกันมัน สี่พันหกร้อย บาท เจาะตั้งศูนย์ไปให้ ถ่วงใบเรียบร้อยให้ให้ด้วยนะ คือใครสำหรับคนทำโครงสร้างเป็นลอตโต้ก็จะส่ง คลิปทำโครงสร้างไปให้ มีมีมีในช่องมีมีคลิปให้ดูนะในช่อง YouTube ก็ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้มันคือถ้าถ้ามัน ซื้อเหล็กมันก็ต้องแผ่นใหญ่นะมันจะ เปลืองเงินหลายบาทสองสองอย่างนี้สั่งลอตโต้ได้หรือถ้าเป็นเหล็กโครงสร้างนี่เราไปหาเอาที่ร้านของเก่า จับมาประติดประต่อกันก็ได้เหมือนกันถ้าเป็นโครงสร้างโครงสร้างมันจะง่าย แต่พวกนี้มันยังยากอยู่ยากที่จะทำวัสดุอุปกรณ์อะไรสิ่งหลายอย่างนะ เครื่องไม้เครื่องมือมันใช้หลายตัว ลงยูริเทนเข้าไปแข็งได้นี่ ไอเนี่ย หนึ่งจุดสี่กิโลได้พี่น้อง ขูดบางนิดนึง อายุการใช้งานก็ประมาณ สามสิบ ปี ถ้าไปมาถ้าถ้าถ้าเอาเราเอาลงมาพ่นสีบ่อยๆปีละครั้งนี่ก็ น่าจะยืดอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่า ทำยังไงก็ได้อย่าให้น้ำซึมเข้าไป มันจะเกิดเหตุเกิดลานะถ้าเป็นไม้นะ แค่นั้นเองการดูแลรักษา นะฮะ แผ่นเพจอย่างนี้นะครับอยู่ในกล่อง อันนี้จะไปด้วยกันเด้ ผนึกมันรวมกันเลยเพราะว่าถ้ามันหนักเขาจะไม่โยนนะถ้ามันเบาคุณโยนนะ เบิ่มเบิ่มเลย แต่ก่อนส่งไปนี่บินเรื่อย ไอ้ตรงนี้ชอบบิน ลอตโต้ก็จะทำดีที่สุดอะสองกล่อง เพื่อ ขี้เกียจทำใหม่นะ <laughs> ถ้าเป็นใบพัดนี่รักรักสุดเลยพี่น้องว่าไอ้ตัวที่มันจะเสียหายก็ใบพัดแล้วก็มีอีก ในการขนส่งเกิดความเสียหายก็จะมีแผ่นเพจนะตัวนี้ แผ่นเพจนี่เบี้ยวนอกเนื่องจากจะเกิดจาก ขับรถไปแล้วมันหล่นนะเขาจะตั้งเทิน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 กันไว้ในรถ เข้าโค้งอะไรมั่งตกหลุมตุบเบรกเบรกเบิกเบิก หล่นอันนี้เบี้ยว ก็จะ save สองอย่างนี่แหละมีใบพัดกับแผ่นเพจ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเสียหายก็ อันนี้ยังถ้ามันไม่บิ่นมากแล้วก็กาวร้อนแปะปะมันแต่อันนี้คือถ้ามันเบี้ยวปุ๊บ ต้องส่งมาให้ช่างทำใหม่ แผ่นเพจนะ ไม่นั้นมันจะเสียศูนย์ สั่นไปเลยแหละ นะครับ สามใบร้อยสิบสามพันเจ็ดร้อยบาท ใบ ร้อยยี่สิบสี่พันหกร้อยบาทนะครับสำหรับใบพัดกังหันลม นะลอตโต้ก็ทำขายอยู่นะ เดี๋ยวเบรกไว้สักปลื้บหนึ่งนะเกี่ยวข้าวก่อน <laughs> ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลย งานนี้ก็เบรกก่อน เดี๋ยวใครโทรเข้ามาก็ สักอาทิตย์หนึ่งเด้อ ขอเกี่ยวข้าวก่อน ช่างไม่ได้เกี่ยวข้าวนะ ไม่มีคนช่วยเด้ นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับสั่งเลยนะพี่น้องสั่งได้นะครับรอประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้ นะครับ